นี่ครับบรรยากาศยามเช้าวันนี้ พามาดูสวนผักของน้าเล็กนะ สวนผักที่อยู่ในธรรมชาติ หลายคนอาจจะรอให้มันเกิดริมรั้วริมสวนนะ แต่ไม่รู้จักการจัดการให้มันเป็นสัดเป็นส่วน มันง่ายต่อการเก็บเกี่ยว หรือว่าเอาไปใช้ นี่คือ ตำลึง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับยามเช้าๆวันนี้ก็ อากาศแบบถือว่าดีฮะนะตื่นเช้ามาเนี่ยอากาศสดใสแล้วก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย6 โมงกว่าๆเนี่ยก็เนี่ย บรรยากาศดีเลยเนี่ยริมคลองฮะ วันนี้ก็น้าเล็กก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ การอยู่แบบไทยๆเรานี่แหละนะ ที่คุยกันเรื่องของแหล่งอาหารโลก เมืองไทยถือว่าอุดมสมบูรณ์มากเลย อยากกินอะไรก็ได้กินอยากปลูกอะไรก็ปลูกได้ปลูกอะไรก็เกิด นะ มันเลยทำให้ บางครั้งเราไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของสิ่งที่เรามีอยู่ พอบอกว่าเห็นอะไรปลูกอะไรได้เราก็ปลูกนะ ไปหา เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่ไปซื้อจากต่างประเทศซื้อจากอะไรบอกว่าดีก็ซื้อมานะ จนทำให้เราหลงลืม ความเป็นไทยเราเห็นไหม สมัยก่อนเรากินอะไร ยอดฟักทอง ยอดตำลึง ยอดฟัก นะ อะไรก็กินได้เป็นผักดีๆทั้งนั้นเลย นะ ปลอดสารที่อยู่ตามริมรั้วนะ ปลูกง่ายบางทีไม่ได้ปลูกด้วยซ้ำเพียงแต่ปล่อยให้มันเกิดแค่นั้นเอง แต่เราก็ไปซื้อพันไม้จากต่างประเทศอะไร มาปลูก แล้วทำไงฮะ พวกนี้ก็กลายเป็นวัชพืชทันทีเลย โค่นทิ้งนะ ตัดทิ้ง เผาทิ้ง ทำให้บางทีมันก็สูญพันธุ์ไป ก็คิดกันง่ายๆนะ อยากจะซื้อตำลึงเนี่ย ก็แค่ไปตลาด10 บาท 20 บาทก็ได้มา ทำต้มยำทำแกงจืดทำอะไรได้ เนี่ย เพราะเราคิดกันอย่างนี้ไง เรา มีของมีค่าอยู่ในมือแต่เราไม่รู้คุณค่า เราปล่อยให้มันสูญหายไป แล้วเราก็ไปเอา สินค้าที่ ต้องเสียเงินซื้อมาปลูกนะ เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่เขา ทำมันไว้เรียบร้อยนะ ปลูกปีต่อปีนะก็เสียเงินกันไปนะ ปลูกฝังกันไปนะปลูกฝังเรื่องของการกิน เด็กรุ่นใหม่ก็กินตำลึงไม่เป็นนะกิน ยอดฟักยอด ฟักทองอะไรไม่เป็น เพราะเราไป พยายามหาสิ่งใหม่ๆนะ มองข้ามสิ่งที่เรามีอยู่ มีเยอะแยะฮะผักที่อยู่ในริมรั้วริมสวนเราเนี่ยดอกขจรนะแล้วก็ปลูกไว้นะอยู่ในรวมกันนี่หมดนะ พยายามปลูกไว้ ดอกขจรนี่ก็โอ้โหอร่อยนะ ถ้าเรา ไม่ปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่กินเขาก็จะกินไม่เป็นนะ ดอกขจรดอก อัญชัน อัญชันนี่ก็ประโยชน์เยอะแยะนะ ให้วิตามิน A วิตามิน C สูงนะ รสชาติก็ดีรสชาติก็หวานด้วย แต่หลายคนก็ไม่กล้ากินดอกเพราะอะไรกลัวมันขม โดยที่ไม่ได้ทดลองกินเลยนะ ดอกอัญชันเนี่ยโอ้โห รสชาตินี่หวานเลยฮะนะกินสดๆนี่หวานเลย น้าเล็กชอบกินกับไอ้ ลาบปลาดุก นะหรือว่าลาบเป็ดอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยอร่อยมากๆนะ กิน สดๆนี่อร่อยจริงๆ แต่ว่าพวกนี้ ผักทุกอย่างจะบอกว่ามีประโยชน์ก็มีโทษเหมือนกัน เรากินเยอะกินบ่อยมันก็ไม่ดีเราต้องสลับกันกินเปลี่ยนกันกินไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมาดูเห็นไหม ตัวนี้ คือ เป็นมัน สาคูนะ บ้านเราเรียกว่าสาคูจีนสาคูฝรั่ง หรือว่าสาคูแดงอะไรเงี้ย อันนี้ หัวอร่อยนะ สมัยเด็กๆเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะนานเหลือเกิน เนี่ย นั่ง สุมไฟแล้วก็ หน้าหนาวเนี่ยย่างไฟกินโอ้โห มันอร่อย หรือบางทีก็นึ่งนะ ไม่ต้องใช้น้ำตาลไม่ต้องอะไร นึ่งเฉยๆเนี่ย กินเนี่ยอร่อยมากๆเลย นี่แหละของไทยๆเรามัน สุดยอดนะ เราพยายามไปหาเอาสิ่งที่มัน ไปเห่อตาม วัฒนธรรมของฝรั่ง เห็นบอกฝรั่งมันกินแล้วเท่นะ หามันฝรั่งมาปลูกนะ เราก็ต้องไปเสียเงินมาปลูก บางทีเราก็เป็นนำเอาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมา ทำลายระบบนิเวศของไทยเรา นะ ทั้งที่ของดีๆเราเนี่ยปลูกง่ายๆอยู่ริมรั้วริมสวน แมลงก็ไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย ไม่ต้องเสีย เงินไปซื้อยาฆ่าแมลง ปลูกยังไงมันก็เกิดปลูกยังไงก็ได้กินนะฮะเนี่ย มันฝรั่ง มันสาคู แดงหรือว่า สาคูจีนเนี่ย หรืออยู่ข้างหลังนั่นก็เป็นมัน5 นาที โอ้โหนี่ อร่อยมากๆนะ กินเปล่าๆนี่แหละนะไม่ต้องไปทำอะไร ย่างไฟเนี่ยโอ้5 นาทีนี่ก็ เขาบอกได้กินแล้ว อันที่จริงมันก็อาจจะ5 นาที10 นาทีแต่เราคิดว่ามันเร็วอ่ะเขาก็เลยเรียกมัน5 นาที หัวจะคล้ายมันสับฝรั่งนะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ ยอดเขาก้านเขามีสีแดงแค่นั้นเอง นี่แหละของไทยๆ อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์นะ อนุรักษ์ยังไม่พอนะ เราจะต้อง เปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ในการซื้อการกินนะ ถ้าเรา มาปลูก ของแบบไทยๆแต่เราไม่เคยกินเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ เราต้องกิน แล้วเราก็ต้อง ปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองของลูกหลานให้มากินแบบนี้ด้วยนะ เพราะถ้าหมดยุคของรุ่นเรา ถ้าเราไม่ให้เขากินเขากินไม่เป็นเขาก็ตัดทิ้งอยู่ดีใช่ไหมฮะ เราต้อง ปลูกฝังให้เขากินนะ เหมือนน้าเล็กเนี่ยเกิดมาก็อยู่กับพวกนี้กินกับพวกนี้ มันก็เลย รู้จักนะเลยอยากจะอนุรักษ์นะ เป็นของที่ปลูกง่ายดูแลง่ายไม่ต้องดูแล ปลูกทิ้งไว้ตามรั้วตามสวนเนี่ย ถึงเวลาก็ได้กิน นะ เราอย่าปลูกอย่างเดียวปลูกเยอะแยะนะปลูกหลากหลายชนิด อาหารโลกเนี่ย ของไทยเราเนี่ย มันสมบูรณ์สุดๆแล้ว อย่าไปเห่อ ตาม ต่างประเทศตามฝรั่งนะ อย่าให้นายทุนเข้ามาหลอกเราอย่าให้นายทุนเข้ามาหลอกให้เราว่าไอ้นู้นดีไอ้นี้ดี ถ้าปลูกแล้วจะ รับซื้อเท่านั้นเท่านี้ เขาหลอกเรา พอเขารับซื้อเขาต้องกดราคาเราอีก นะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือ เขาหลอกให้เรากินหลอกให้ลูกหลานกิน จนติดเป็นนิสัย จนไม่กินของไทยเราเอง เพราะฉะนั้น เราต้องช่วยกันนะ พยายามนะ ปลูกแล้วก็กินแล้วนำมา ทำเมนูต่างๆให้ลูกหลานได้กิน บ่อยๆให้เขาคุ้นเคยให้เขาได้ชอบนะ แล้วต่อไป เราไม่ต้องอนุรักษ์หรอกเดี๋ยวเด็กๆรุ่นหลังเขาจะอนุรักษ์ให้เราเอง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ
ขายได้ที่เนี่ยสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ย บะอึอะ